ดอกน้อยๆกำลังขึ้นจ้ะ ปกติต้นไม้ต้นนี้เขาจะออกเห็ดหูหนูหลายหลายแต่ว่าฝนบ่ตกอากาศแห้งเนาะจ้ะเห็ดก็เลยบ่ออก ข้างในนั่นก็มีแต่ต้นไม้ที่เห็ดหูหนูออกเด้อจ้ะ อู้ ออกไปเบิ่งหม้องนี้พี่น้องเนี่ย แห้ง <laughs> โอ้เห็ดแห้งออกอยู่แต่ว่าเห็ดแห้งจ้ะ เหี่ยก็มีพี่น้อง ป๊าดได้พี่น้อง อยู่สูงๆจ้ะ จั่งใดสิเอาได้ สูงๆเบิ่งสิลองยื้อเบิ่งจ้ะ เมื่อกี้กระโดดเอาค่ะพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้ะ ถ้าบ่กระโดดเอาก็บ่เอาบ่ถึงจ้ะพี่น้อง อ้ายเห็ดออกอยู่จ้ะ ถ้าฝนตกเห็ดก็ออกอยู่ตัวนี่แหละพี่น้องกำลังออกเยอะเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ถ้าฝนตกอันซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะนี่เขาสิโตอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าฝนบ่ตกนี่ก็คือสิแห้งไปเลยเห็นบ่จ้ะนะ น้อยๆป๊าดต้นนี่ออกเยอะเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง FC เก็บเห็ดนำกันจ้ะ เก็บเห็ดแล้วก็สิไปเก็บผักป่าสิพาพี่น้อง FC ไปรอเบิ่งอันคะน้าฝรั่งมื้อนี้จ้ะ เบิ่งว่าสิมีคะน้าฝรั่งบ่เนาะพี่น้อง ใส่ถุงมือแล้วพี่น้องเมื่อกี้ดีใจเห็นเห็ดลืมใส่ถุงมือ <laughs> จ้ะ เนี่ยถ้าฝนตกขอนไม้เขาก็ชื้นอยู่เด้อจ้ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไคอยู่บ่หนาวปานใดจ้ะอากาศก็โอเคอยู่ คือบ่อันหนาวติดลบนะจ้ะ แต่ว่าหมอกหลายหลายมื้อเช้าเนาะจ้ะป้าอยู่ก็เลยรอให้หมอกซางก็เลยอันออกมานี่แหละจ้ะ ดอกนึง อันนี้รถไฟเข้าแฟรงก์เฟิร์ตจ้ะ เขาเจ้าก็จะบินกลับไปกลับมาซี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ้านป้ายุอยู่ชนบท แต่ว่าก็การเดินทางนี่สะดวกสบายจ้ะ จะมีสถานีรถไฟ รถไฟอันขบวนนี่เนาะจ้ะ สิมาสุดขบวนนี่อยู่เมืองป้ายุ แล้วก็เขาเจ้าก็จะไปสุดขบวนอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตเนาะจ้ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่ง ผักติ้วฝรั่งจ้านี่ ภาษาเยอรมันก็ Saure Amsel จ้า ป๊าด นี่ ตัดเอาไปแกงอันใส่เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง นี่ รสชาติเขาจะออกอันเปรี้ยวๆ แล้วจ้ะ เหมือนผักติ้วนะจ้ะเนาะ อุ้ย อ่อนซ้อนแต่กอใหญ่ใหญ่ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย อุ๊ย เอาแต่อ่อนๆ จ้ะ ไปอันแกงใส่เห็ดผึ้งหวาน เขาจะออกเปรี้ยวๆ ส้มอำลำไหมจ้ะพี่น้อง เอาไปอันแทนผักติ้วหรือแทนใบมะขามได้เนาะจ้ะ นี่ เอาไปกินกับลาบก็แซ่บๆ จ้ะ เขาจะออกเปรี้ยวๆ จักหน้อยซะแล้วเนาะจ้ะ ก็บ่เปรี้ยวแฮงดอกจ้ะ นี่ เอาไปอ่อนๆ เนาะจ้ะ อุ๊ย หลายคัก นี่ก็แม่นจ้ะพี่น้อง ป๊าด เบิ่ง อ่อนซ้อนจ้ะพี่น้อง เบิ่ง พุ้นน่ะ นี่ก็แม่นจ้ะ นี่ เอาอ่อนๆ ใบเหลืองๆ นี่ก็เอาออกเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาแก่แล้วนะ ไปแกงใส่อันเห็ดนี่แซ่บอีหลีเด้จ้ะพี่น้อง เนี่ยแกงออกเปรี้ยวๆ เนาะจ้ะ ไปใส่ต้มปลาก็ได้จ้ะ พวกต้มปลา พวกส้มๆ นะจ้ะเนาะ นั่นแหละ เนี่ย โอ้ย กินสดๆ ก็ได้เด้อจ้ะนี่ ฝรั่งก็กินจ้ะ ผักอันนี้เนาะ เดี๋ยวตัดเอากอนี้ก่อน ป๊าด กอนี้เบิ่งเนี่ย เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย อ่อนเลย เดี๋ยวไปฮอดบ้านจั่งค่อยสิไปคัดเอาดอกจ้ะ เฮ้ย อ่อนซ้อนแท้นี่ กอใหญ่อุบาทว์พะโล ตอนนี้เขายังบ่ทันได้ขึ้นสูงเนาะจ้ะ เพราะว่ายังเป็นฤดูหนาวอยู่เนาะจ้ะ ผักอันนี้เขาทนหนาวเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ หิมะ อากาศติดลบเขาก็บ่ตายเนาะจ้ะพี่น้อง เขาก็ เนี่ย ถ้าแดดออกนี่ก็แฮ่งสิงามเร็วจ้ะนี่ ว้าย อ่อนซ้อนเด้อ เคยมาเก็บผักฟันสิงโตแถวนี้ละจ้ะ มันผักฟันสิงโตออกไป อันนี้ก็จักแม่นผักดอกครับ อีหยังดอกครับพี่น้อง บ่แม่นผักกินได้ดอกจ้ะ ผักกินบ่ได้เนาะ เบิ่งป้ายุออนซอนผักติ้วฝรั่ง เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย มีแต่กอใหญ่ๆ เบิ่งแน่ เซาเบอร์อำเภอจ้ะ นี่กอหนึ่ง นี่กอนี่ก็งามเบิ่งแน่ ป๊าดเบิ่ง แต่ว่าป้ายุพอแล้วจ้ะ เดี๋ยวให้เขางามกว่านี้ยังมาเก็บอีกจ้ะพี่น้อง นี่บ่ต้องกลัวว่าเขาสิตายเด้อจ้ะ หิมะลงหรืออากาศติดลบนี่ บ่ตายจ้ะ เก็บเฮาอยากกินก็จั่งมาเก็บอีก <laughs> เนาะจ้ะ พุ้นน่ะ แม่นหมดที่พี่น้องเห็นบ่ นั่น นี่จ้ะ แม่นหมดเลยจ้ะนั่น มีแต่ผักติ้วฝรั่ง เดี๋ยวให้เขางามๆ กว่านี้ก่อน นี่ ให้เขางามกว่านี้ก่อนจั่งสิมาเก็บอีกเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือผักไอ้นั่นแม่จ้ะ อาซามิจ้ะนี่ ผักเป็นต้นน้ำหนามนะจ้ะ ต้นอาซามิ กำลังขึ้นเนาะจ้ะ อู้ หลายอยู่จ้ะ ผักหมู่นี้ก็เขาเจ้า ถ้าเป็นฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นวัชพืชเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้ากำจัดจ้ะ โอ้ย ผักอันนั้นพี่น้อง นั่นผักป้ายุเก็บเมื่อกี้เนาะจ้ะ งามงาม เบิ่งอยู่ข้างคลองน้ำดู แต่ว่าลงไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง ลงไปได้ลื่น ลื่นได้อาบน้ำคักๆ เลยนั่นจ้ะ แต่ว่างามงามนั่นเห็นบ่จ้ะ อันนั้นก็จักว่าแม่นผักอีหยังบ่จ้ะ ตอนแรกป้ายุว่าแม่นผักกาดป่า เฟรนช์สลัดนะจ้ะ แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นจ้ะ ใบเขาก็คล้ายๆ กันอยู่ แต่ว่าผักอันนี้ขึ้นในน้ำเนาะจ้ะ คลองน้ำจ้ะ ถนนเส้นนี้รถแล่นหลายหลายพี่น้อง ถนนเส้นนี้นะจ๊ะ รถแล่นหลายอีหลี รถไฟก็แล่นดูดูพุ้น ไปอีกแล้วคันหนึ่งพี่น้องอะ รถไฟก็ได้ นี่ป้ายุก็สิเลาะนำตามทุ่งนี่ละจ้าเนาะ จักสิมีบ่มีดอกค่ะพี่น้อง คือเคยมาเก็บเนาะจ้ะ ก็มา แต่ว่าถ้าเขาขึ้นมาแล้วนี่ เขาเจ้าไถเห็นบ่จ้ะนี่เนาะ เขาเจ้าก็สิไถทิ้งเลยนั่นแหละจ้ะเนาะ เนาะจ้ะ นี่เลาะเบิ่งแล้วก็บ่เป็นตามีดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนั้นป้าอยู่มาเลาะเบิ่งเนาะ เขาเจ้าขึ้นต้น เขาขึ้นต้นน้อยๆ ตอนที่เขาเจ้ายังบ่ทันได้ไถเนาะ ทีนี้เขาเจ้าก็ไถ ไถแล้วหว่านข้าวสาลีเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็จะขึ้นแซมจังซี่แหละเนาะจ้ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วลักษณะแล้ว คือสิบ่มีดอกค่ะพี่น้อง เขาเจ้าใส่ปุ๋ยข้าวสาลีจ้ะ อันนี้จะเป็นปุ๋ยหมักเด้อจ้ะ นี่อยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรนี่ เขาเจ้าบ่ใส่สารเคมีเด้จ้ะ เบิ่งทรงเนาะ เพราะว่าเนี่ยที่เขาเจ้าใส่เนาะจ้ะ ปุ๋ยดำๆ นะ ปุ๋ยหมัก 2 ปีที่แล้วแถวนี้ปลูกแต่คะน้าฝรั่งทั้งนั้นเลยจ้ะ ปีนี้เขาเจ้าปลูกแต่ข้าวสาลี ปีที่แล้วนี่ข้าวสาลีแล้วก็คะน้าฝรั่งเขาเจ้าปลูกสลับกันเนาะ แต่ว่าปีนี้มีแต่ข้าวสาลีทั้งนั้นเลย
พาพี่น้องเอฟซีมาเลาะป่าเก็บเห็ดก็ได้เห็ดหูหนูนิดนึงเนาะจ้ะ เห็ดนางรมก็บ่ออกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็เลยมาเลาะทุ่งหาเก็บคะน้าฝรั่งเนาะจ้ะ พู้นรถไฟไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง คะน้าฝรั่งก็มีอยู่แต่ว่าต้นน้อยน้อยบ่เป็นตาเก็บเนาะจ้ะ ป้ายุนึกว่าแม่นคะน้าฝรั่งเขาสิใหญ่แล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเลาะทุ่งเบิ่งอีกเนาะจ้ะ บ่มีค่ะพี่น้อง เขาเจ้าไถทิ้งหมดแล้วค่ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกข้าวสาลีเนาะจ้ะ เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่ แถวนี้เขาเจ้าปลูกคะน้าฝรั่งหลายหลาย เวลาเขาออกดอกเหลืองเต็มงามงามค่ะพี่น้อง เอา บัดนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง สิเข้าบ้านแล้วบัดนี้ ก่อนฝนสิตกห่ำเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนแหน่เด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า